บะหินอยู่ในต้องม้าอันเนี้ยบะหิน เนี่ยอยู่ในต้องม้าม้าบ่เคยกับตัวบะหินอยู่ในต้องม้าบ่เคยหันกันตัวนะ ม้าไอ้นั้นน่ะซื้อมาสองหมื่นห้า ถ้ามันตายอะบะหินขำในต้องนะ นะ บะหินกินได้ไงน่ะลองโก๊ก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 อะ โน่ โอ้บ่น่าเชื่อแล้วบะหินเขาในต้องได้ไงล่ะบะหินอ่ะ เสกบะหินเขาต้องกะ มันน่าเชื่อแล้วมันน่าเชื่อแล้วว่าบะหินอยู่ในในต้องนั่นแหละนะ เอานะ โอ้พยานนะชิดอยู่นะนะชิดก็อยู่นี่นะพยานพยานช่วยข้านี่นะ มันอยู่ในต้องก๊กก๊กอะก๊กก๊กดู อืม ถ่ายมาดเหรอ ถ่ายมาดไว้